ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว deck แมวกันบ้างดีกว่าครับผมนั่นก็คือทำไม deck น่ารักน่ารักต้องให้มาลิกเล่นตลอดเลยวะโอเคครับแน่นอนครับผม theme monster หลักของเราคราวนี้ครับผมก็คือ Cat Girl Magician นะครับความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือต้องเป็น monster level 4 2 ใบครับผมเพื่อใช้ในการอัญเชิญการ์ดใบนี้ขึ้นมาใน1 turn ช่วง Battle Phase ครับผมเราสามารถถอด overlay บนการ์ดใบนี้ครับผมและการ์ดใบนี้พลังโจมตีจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับและการ์ดใบนี้สามารถสั่งโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงนะพูดง่ายก็คือ deck นี้มันแอบหลอยเราอะครับผมแอบหลอยเราทีละนิดทีละนิดนะครับและแน่นอนครับผมเล่น skill คู่กับ Shadow of Game นะครับผมยิ่งเป็นตัวต่อที่ดีนะครับผมและยังไม่พอนะครับยิ่งใส่อภิมหาการ์ดน่ารำคาญนะครับผมก็คือการ์ดในส่วนของคานาเดียนะครับผม Floodgate Trap Hole ครับผมรวมถึงโซ่ด้วยนะครับนะก็คือเป็นการ์ดที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม field เต็มนะครับผมไม่สามารถเล่นอะไรได้ง่ายๆนะพอฝ่ายตรงข้าม field เต็มทำอะไรไม่ได้จับความเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถเอาน้องแมวเรานะครับผม Cat Girl Magician ครับผมกระโดดต่อยหน้าได้เลยนะครับและถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามครับผมมีปัญหาอะไรขึ้นมาลงตัวใหญ่ครับผมเราก็เอา Lava Golem ไปโปะหน้าได้เลยนะครับแน่นอนครับผมว่าตี monster rank 4นะครับผมตีดีที่สุดครับผมนั่นก็คือในส่วนของ Stellar Knight นะครับต้องบอกว่า Stellar Knight ของผมไม่ครบนะผมขาดตัว UR นะครับใบนี้นะและพอขาดใบนี้ขึ้นมานะครับผม combo มันขาดนะครับยอมรับว่า combo มันขาดช่วงนะแต่ก็โอเคผมเว้นไว้หนึ่งที่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ไปหามาใส่เอากันละกันนะครับแต่เกิดไม่มีก็ทนฝืนเล่นแบบผมไปก่อนก็ได้นะครับแน่นอนครับผมเราสามารถใช้ตัวของ Heroine Champion นะครับผมหรือการ์ด rank 4ใบอื่นที่ใช้ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าก็โหดเหมือนกันนะครับ Stellar Knight นะครับผมเราก็สามารถเล่นคู่กับพวกการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ได้ครับส่วนการ์ด monster ที่ใช้ก็คงเป็นธีม Stellar Knight ทั่วไปนะครับอันนี้ก็รับประกันได้เลยว่าธีม rank 4ครับผมเหมาะมากครับผมในส่วนของ Stellar Knight นะครับอ่ะโอเคนะ หลักๆแล้วนะครับผมสิ่งที่เราต้องระวังนะก็คือในส่วนของการ์ดพวกขุดจาก Stellar Knight ขึ้นมานะครับผมเพราะว่ามันจะมีการ์ดหลายใบนะที่ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถนี้ turn นี้เนี่ยเราจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับผมอย่างเช่นตัวของ SR ใบนี้1ตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ โอเคมี SR นะครับผมที่ขุดมานะครับผมและทำให้ turn นี้ตีไม่ได้นะและก็การอัญเชิญนะครับผมในส่วนของการ์ดเวทมนต์ของตัว Stellar Knight นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือเวทมนต์ใบนี้คือถ้าเกิดตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่ในสนามนะครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนะครับผมนอกจากสายของ Arknight นะครับผม โอเคนะครับอ่ะมีประมาณนี้นะครับหลักๆเลยมันจะวนอยู่แค่นี้นะครับ combo ที่เหลือแล้วก็ไม่มีอะไรนะก็คือพยายามเล่นนะครับผม control คุมเกมไว้จากนั้นก็จับความเยอะๆนะครับผมจากนั้นก็กระโดดเตะหน้าเลยนะครับโอเคหลักๆพูดอาจจะไม่เห็นภาพครับผมลองไปดูจริงๆเลยว่าจะเป็นยังไงดีกว่านะครับอ้อและก็ deck นี้ไม่ต้องพูดถึงความเก่งกาจนะครับผมเป็น deck meme ที่เอามาเล่นๆนะคือไหนๆทำมาขนาดนี้ไปเรียก Stellar Knight ไม่เก่งกว่าเหรอครับใช่ครับผมมันเรียก Stellar Knight เก่งกว่าเยอะเลยนะครับนะก็เพราะมันเรียก Stellar Knight เก่งกว่าไง deck นี้มันก็เลยไม่ได้เกิดนะครับนะแต่ก็ถามว่าโอเคไหมไอ้เรื่องกระโดดข่วนหน้าถือว่าใช้ได้เลยครับ นะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะเสียเวลานะครับผมมาเคลียร์ พวก monster เรามากกว่าครับและพอเราจับฝ่ายตรงข้ามคว่ำเรียบร้อยเนี่ยฝ่ายตรงข้าม field เต็มแล้วมันทำอะไรไม่ออกครับพอฝ่ายตรงข้าม field เต็มทำอะไรไม่ออกขึ้นมาเนี่ยเราก็กระโดดข่วนหน้าไปเรื่อยครับเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็เล่นลำบากเองละ อันนี้เป็น deck โปรตอนนะครับผมนะก็โอเคครับลงมานะครับยิง500นะใส่ใบดึงนะ แน่นอนครับผมใส่เคาน์เตอร์มานะครับและฝ่ายตรงข้ามหมอบการ์ด2ใบนะครับผมเอาลาวาไปกินนะครับ แล้วก็จับตั้งป้องกันนะครับตรงส่วนนี้ ฝ่ายตรงข้ามโดนไป500จับบูชยันนะครับ เหมือนเราบังคับให้เขาเรียกโปรตอนใบนี้บังคับให้เข้ามาไงก็ไม่รู้นะ อ่ะโอเคนะครับ ตรงส่วนนี้ผมยอม ว่ากันไปนะครับ ลงไปนะครับดึงการ์ดขึ้นมานะครับเอามาขุดแหละยิง500ต่อนะ อยู่ดูอินแชมเปี้ยนนะครับ ถอดการ์ดครับผมหวดเข้าไปนะครับฝ่ายตรงข้ามใส่การ์ดบัตเทิลไฟด้วยนะเว้ย เป็นโปรตอนสายแปลกนะเพอผมไม่เคยเห็นโปรตอนใส่การ์ดใบนี้นะครับเขาอาจจะลองของใหม่เหมือนกันแหละนะ โอเคนะครับลงมาครับผมขุดขึ้นมานะแล้วก็ยิงไปอีก500นะครับผม สังเกตเลยว่าฝ่ายตรงข้าม life จะหมดแล้วนะครับนะ ถอดการ์ดครับผมเผอิญผมใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้นะตัว SR นะครับผมอัลต้านะครับมันก็เลยทำให้ผมตี turn นี้ไม่ได้นะ แต่พลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็นศูนย์แล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นลำบากแล้วนะครับ ลงมานะครับ ลงไปนะครับ ลงไปอีกใบหนึ่งนะครับ ขุดการ์ดดึงขึ้นมือนะ ลงไปนะครับและหวดป้าฝ่ายตรงข้ามจับความอีกแล้วจับนอนนะครับ อ่ะลงมานะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็หอกมานะครับผมอ่ะเราจับความไปเลยแล้วกันนะ จั่วการ์ดมานะครับ Magician Cat Cat Girl Magician นะครับฝ่ายตรงข้ามก็จับเรานอนอีกแล้วปุ๊บนะครับหวดก็เลยครับหมั่นไส้นะครับ ไม่ตรงไม่ตีแล้วครับผมนะครับผมเอาหวดหน้าเลยดีกว่านะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เมื่อกี้ถ้าเกิดยังหยุดเราอยู่นะก็ยังหยุดเราอยู่ต่อไปแหละหลักๆ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ โดนพาราไซนะครับตรงส่วนนี้ ลงมานะเป็น deck Insector นะครับ นะฮะก็ใส่ Insector นะครับผมเรียกไวลงไวนะ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ลงไปลงอีกใบหนึ่งนะครับ search ขึ้นมือนะครับ นะฮะ กวนเล่นๆกันแล้วกันนะครับตรงส่วนนี้ ไปครับไม่ทำอะไรนะครับ เอาลาวาไปกินเลยแล้วกันนะครับและหวดข้างๆอีกหนึ่งทีนะครับ ไปดูข้ามบูชยันทิ้งนะครับจับคว่ำนะครับ เรียกใบทีนะครับผมยิงอีก500เป็นเด็กที่สังกัดสายตอดนะผมก็เลยใส่ตัวยิง life point มาด้วยนะครับเอามาตอดได้ดีมากนะ แต่ก็ใส่แค่ใบเดียวนะครับเพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์มากมายหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการ์ดตัว UR ใบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการต่อ combo มากกว่าของสายสเตล่านะครับเพราะจะลงมาขุด search ขุด search มากกว่า อิชิโดนะครับผมสายสเตล่าไนท์เหมือนกันนะครับ ครับผมลงมานะครับเราไม่ให้เขาต่อ combo นะ ให้ความหน้าแค่นั้นพอนะครับจั่วการ์ดมานะครับลงไปฝ่ายนะครับฝัดเกตนะครับสังเกตเลยว่าเล่นตัวชิโดครับผมกับดักเยอะมากนะเราก็ไม่ต่างกันนะครับ ตีมาเดี้ยงนะครับ โดนไป200โดน Shadow Game นะครับ ลงมานะครับ เรียกมา search ขึ้นมือนะครับ ฝ่ายตรงข้ามครับผมไม่ยอมให้เรา search นะครับ ลงเองก็ได้ครับ ผมลืมไปนะเพราะว่าใบนี้อยู่นะครับอันนี้ผมก็พลาดนะครับ เพราะว่าใบนี้มันมาเรียกจากผลเวทมนต์นะครับทำให้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนะฝ่ายตรงข้ามก็อัญเชิญ Exit นะครับแน่นอนครับผมเราก็จับคว่ำต่อนะครับโดนล็อกไป2ช่องแล้วนะ เราไม่ทำอะไรนะครับฝ่ายตรงข้ามเคลียร์ทางให้เราแล้วโอเคตอนนี้เราก็สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้แล้ว ฝ่ายตรงข้ามกระโดด Shadow Game ครับผมลด life ไปเรื่อยๆนะ ลงมานะครับผมดึงขึ้นนะครับฝ่ายตรงข้ามโซ่อีกแล้วนะครับ โอเคนะครับผม Cat Girl Magician นะครับถอดนะครับผมตอดไปนะครับ ฝ่ายตรงข้ามตีเราไม่ได้นะ เพราะว่าพลังตีเราสูงกว่านะครับ ฝ่ายตรงข้ามหมอกไว้เพียบนะครับถอดอีกนะครับผมตีเข้าไปคามาคัดนะครับ ตีเข้ามาโดนนะครับเราก็ลงบ็อกเซอร์ครับ gain life ขึ้นมา ฝ่ายตรงข้ามเสียไปอีก400ครับ จั่วการ์ดขึ้นมาลงมาต่ออีกทีนะครับ ตีเข้า life point อีกทีนะครับ พอเราโดนล็อกอย่างนี้มากๆเนี่ยลักษณะนี้เราจะเล่นไม่ออกนะโดยเฉพาะสาย Xyz กับสาย Synchro นะครับเจอไปอย่างนี้ลำบากแน่นอนสายซีฟันสายฟิวชั่นอาจจะไม่มีปัญหานะครับนะดังนั้นถ้าเกิดเจอพวกสาย DDD ขึ้นมานี้อันนี้ลำบากนะครับสายฟิวชั่นสายพิธีกรรมอันนี้เราสู้ลำบากเจอไก่อาสู้ลำบากครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสาย Synchro นะครับผม Synchro หรือ Xyz เนี่ยเดบรอว่า deck นี้ กวนประสาทแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการจับคว่ำนะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถอัญเชิญ Synchro กับ Xyz ได้ง่ายๆนะ และเช่นเดียวกันนะครับผมมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่ต้องบอกเลยว่าไปจัดเล่น Stellar Knight สนุกกว่าแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากลองในส่วนของ Cat Girl Magician ครับผมเป็นตัว main นะครับผมก็คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้นะเน้นในเรื่องของการ์ดเวทมนต์กับดักจับล็อกไว้เยอะๆนะครับพอล็อกไว้แล้วฝ่ายตรงข้ามขยับทำอะไรไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเอา Cat Girl Magician ครับกระโดดต่อยหน้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็ในส่วนของ Shadow of Game ครับผมก็จะตอด life ฝ่ายตรงข้ามทำให้ life มีแค่ 4,000 เนี่ยก็ค่อนข้างจะส่งผลนะครับผมนะว่า Cat Girl Magician ก็ถือว่าใช้ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับหลักๆนะการ์ดนะครับผมหลักๆแล้วตัวของ Stellar Knight ครับผมก็อยู่ในชุดของ Shining of Hope นะครับตัวส่วนนี้การ์ดส่วนใหญ่จะอยู่ชุดนี้กันเยอะนะครับก็ลองไปเปิดหาได้นะครับนะในส่วนของ Stellar Knight นะครับ นะ นี่ครับผมจะอยู่ Shining of Hope เยอะนะครับจะบอกว่าทั้งหมดมาจาก Shining of Hope หมดเลยในส่วนของ Stellar Knight นะครับ ถัดมานะครับผมก็คือการ์ดเวทมนต์นะครับตรงส่วนนี้นะครับก็ได้จากการอัพเลเวลโทรินะครับนะ ก็ว่าไปส่วนที่เหลือก็การ์ดเวทมนต์กับดักสามัญนะครับถามว่าพี่ครับผมไม่มีคานาเดียไม่มี Floodgate ทำยังไงดีไปใส่การ์ดกับดักทั่วไปก็ได้ครับผมที่หยุดการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะค่อนข้างจะมีเยอะนะครับการ์ดเวทมนต์กับดักที่สามารถจะล็อกให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งโจมตีได้อันนี้มีเยอะมากนะไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้ก็ได้นะครับผมเพียงแต่ไอ้พวกนี้มันจับคว่ำมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะแต่ถ้าถามว่ามีใบอื่นที่ดีกว่านี้เทียบใบอื่นใช้แทนได้ไหมก็ได้นะครับหลักๆเลยก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดโซ่นะครับผมไอ้ที่เขานิยมใช้กันนะครับหรือการที่ล็อกให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งโจมตีได้พวกนี้ก็มีเหมือนกันนะ มันจะมีพวกการ์ดโซ่ที่ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ห้ามสั่งขยับพวกนี้อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะใช้ในส่วนของการ์ด Butterfly เมื่อกี้ก็ได้นะที่เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามตั้ง position นะครับนะ ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งตีได้เช่นเดียวกันไปล็อกฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้นะครับโอเคนะส่วน monster Xyz ครับผมเราจะเป็น Xyz rank 4ทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่า monster ตี monster เราเป็นทีม rank 4เทียว่าทีม rank 4ตัวส่วนนี้นอกจากตัวของ Cat Girl Magician แล้วก็ลองหาเอา Cat Girl Magician หาได้ไม่ยากครับผมจากกิจกรรมนะครับสามารถใช้ตั๋วธรรมดาแลกเอาเหมือนกันนะตั๋ว SR นะครับผมตั๋วแต้มนะครับระดับ SR ไปแลกมาได้นะครับ ส่วน monster ที่เหลือนะครับผมก็หา monster rank 4นะครับผมมาใช้ก็ได้จะเอาโฮปมาก็ใช้ได้นะโฮปก็ไม่มีปัญหานะครับเอาโฮปมาเล่นก็ได้รับประกันได้นะครับตรงส่วนนี้นะ โอเคก็หลักๆผมก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากชอบ deck นี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ